สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะมาสอนนะครับวิธีการดูเหรียญรุ่นนางเหลียวหลวงพ่อเกษมเขมโกปี2514นะครับหลักการในการดูเก๊แท้ยังไงนะครับวันนี้ผมมีมาเปรียบเทียบเลยนะครับทั้งเหรียญเก๊กับเหรียญแท้นะครับผม เหรียญรุ่นนางเหลียวหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับจัดสร้างในปี2514นะครับเป็นเหรียญถือว่าเป็นเหรียญยุคต้นๆนะครับที่หลวงพ่อเกษมได้ทำการจัดสร้างนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจำนวนการสร้างนะครับ 10,000 เหรียญนะครับเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปี2514นะครับมีเนื้อเดียวนะครับคือเนื้อฝาบาทไกล่ทองนะครับหลักการในการพิจารณานะครับพิจารณาไงเดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับ เวลาเราหยิบเหรียญขึ้นมานะอย่างแรกเลยนะครับเราส่องดูพื้นเหรียญเลยนะครับพื้นเหรียญท่านจะมีความเรียบตึงนะครับและเส้นสายจะคมชัดมากๆนะครับพื้นเหรียญจะมีความคมชัดมากๆนะครับดูจะมีเส้นสเกลวิ่งผ่านไปเลยนะครับสเกลเส้นสายฝนพวกนี้นะครับ จะขึ้นนี่นะครับเห็นไหมเป็นเส้นสายฝนนะครับขวางแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับมี2เส้นนะครับนี่นะครับ2เส้นแล้วจะมีเส้นสายฝนนะครับทะแยงตกลงมาแบบเยอะๆเลยนะครับเนี่ย จะเป็นเส้นสายฝนนะครับเห็นไหมเป็นเส้นสายฝนนะครับมีเส้นสเกลนะครับที่คมชัดเลยนะครับปาดระหว่างคอนะครับตัวหนังสือจะมีความคมชัดมากๆนะครับ นี่นะครับริ้วจีวรนะครับพวกนี้คมชัดนะครับตามซอกนิ้วมือนะครับมีความคมชัดเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับเกินตรงนี้นะครับบริเวณปลายเท้านี่นะครับจะเป็นติ่งเล็กๆเม็ดเล็กๆนะครับก้อนเกินนะครับนี่นะครับเป็นติ่งก้อนเกินเล็กๆนะครับตรงบริเวณปลายเท้าหลวงพ่อนี้ครับ ลายกระหนกพวกนี้จะมีความคมชัดเป็นเหรียญที่แกะพิมพ์ได้สวยงามมากๆครับเราพลิกด้านหลังมานะครับเราจะเห็นนะครับเส้นสเกลนะนี่ครับเป็นเส้นสเกลนะครับที่วิ่งนะครับตามขอบนี่ครับขอบเหรียญไล่ขอบเหรียญมานะครับเป็นเส้นสเกลแบบคมชัดเลยนะครับ เป็นเส้นสเกลนะครับขึ้นผ่านระหว่างรูเจาะหูเหรียญนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับแยกด้วยกัน2บล็อกนะครับมีบล็อกธรรมดากับบล็อกนิยมนะที่ผมให้ดูในคลิปนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับตรงปลายตัวยอยักษ์นี่นะครับแตกขึ้นไปรวงข้าวเลยนะครับเห็นไหมเป็นเส้นแตกนะครับเป็นรวงข้าวเลยนะครับแบบนี้นะ จะมีเนื้อปิ้นนะครับนี่นะ เนื้อปิ้นนะครับตามขอบพวกนี้นะครับเป็นธรรมชาติเลยนะเวลาปั๊มมานะครับขอบจะต้องปิ้นนะครับนี่นะเนื้อปิ้นล้นตามขอบพวกนี้นะครับนี่นะครับมีเนื้อปิ้นล้นนี่นะครับ เนื้อปิ้นล้นนะครับนะ เป็นเนื้อปลิ้นนะครับขึ้นตามขอบพวกนี้นะครับ นี่นะครับขึ้นตามขอบพวกนี้นะครับด้านหลังเขียนปี2514มีความคมชัดนะครับ ต่อมานะครับที่ของเก๊ทำไม่ได้เลยนะผมว่าขอบตัดนะครับตัดต้องเป็นตัดแบบของแท้ผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับแบบนะครับตัดหยาบทั่วเหรียญเลยนะครับเป็นตัดหยาบนะครับแบบนี้นะ ตัดหยาบแบบนี้ทั่วเหรียญเลยนะครับแต่ของเก๊นะครับอ่ะ นี่นะครับนี่ของแท้นะครับจดจำให้แม่นนะครับ นี่นะครับตัดแบบหยาบนะครับนี่นะตัดหยาบทั่วเหรียญเลยนะครับ ตัดหยาบของเก๊นะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูอันนี้ของเก๊นะครับนี่นะหน้าหลังอาจจะทำได้ใกล้เคียงนะครับแต่ขอบตัดนะครับของเก๊จะเป็นตัดแบบบังคับนะครับอันนี้ของเก๊นะครับ นะครับตัดแบบบังคับนะครับนี่นะให้ดูตัดแบบบังคับยังไงนะครับจะตัดมาแค่กึ่งกลางเหรียญนะครับแล้วก็ตัดขาดไปเลยนะครับนี่นะมันบังคับให้ตัวตัดมันเสมอกันนะครับนี่นะครับมาถึงแค่ร่องบริเวณกลางนะครับจะไม่ตัดหยาบทั้งเหรียญเหมือนของแท้นะครับนี่นะจะตัดมาแค่ครึ่งหนึ่งแล้วก็หยุดนะครับแล้วก็ตัดเป็น ละเอียดนะครับนี่นะครับเห็นไหม นะครับของเก๊ขวามือนะครับ ของซ้ายแท้นะครับ นี่ไหมเห็นไหมครับตัวตัดของเก๊ มันจะตัดมาแค่กึ่งกลางเหรียญนะครับแต่ของแท้นะครับจะตัดแบบหยาบทั่วเหรียญเลยนะครับของเก๊มันจะตัดเนี่ยบล็อกบังคับมันจะตัดเสมอกันหมดเลยนะครับ นี่นะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนางเหลียวนะครับส่วนราคากลางเล่นหานะครับ 10,000 จนถึง 20,000 บาทนะครับท่านไหนมีนะครับผมยินดีรับเช่านะครับในสภาพที่สวยแชมป์นะครับผมวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ